วัสดีวันนี้อยู่กับผมอยู่กับผมมรกรอีกแล้ววันนี้เกมชื่อว่า Sleep SPLATTER UP นั่นเอง ซึ่งผมไม่รู้นะว่าเกมนี้อ่านออกหรือเปล่า ซึ่งเจ้าเกมนี้เป็นของเป็นคนต่างชาติเนาะ ซึ่งดูได้ ส้มโอเนี่ยจะมีหน้าตาแล้วก็พูดได้ตรงหักดูฟันเหลืองเอง ตัวนี้ชื่อว่า Orange นั่นเองที่มันเป็นส้มโออะที่มันใส่หมวกโออยู่นะเนี่ย เนี่ย เออ ถ้าใครอยากดูแล้วมาดูกันเลย ผมแนะนำให้กดปุ่มนี้นะ กดเลย Play balls อืม ดู ดูจากนะ ดูจากหน้าของส้มโอ ว้าว มาเลย อันแรกดูแบบว่าจะเป็นก้อนใหญ่เนาะ Ready เจ้านะได้ตายไปแล้ว เฮ้ย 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 โอ้ โอ้โห หน้าแบบนี้ <laughs> หน้าเละเลยอะดูดิ เอซูเก้โดโล ดูบอกว่าจะเป็นสตรอเบอรี่หรือเปล่า เอ้ย ไอ เอว เจ้านะได้ตายไปนานแล้ว
Oh, my hair looks so pretty.
วัด นี่ขนาดหน้าดำนั้นเนี่ย มาเลย โอไมวะโมชินเดจี นานี้ ว้าวโฮมรัน ส้มโอบอกว่าใช้ได้เลยนะเนี่ยดูผิดค้างไว้ด้วย เอา <laughs> มันบอกว่าสวิ่ง มาเด้เอา ตัวนี้ผมถนัดมาก วันนี้ผมจะแดงอยู่แล้ว อ้ว เฮ้ย มันบอกว่าแอว เอา เอ้ย โอ้ ทำไมโดนขอบเคสโทรศัพท์ผมอีก นี่ยังไงอ้าว <laughs> ตัวแข็ง เฮ้ย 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 อ้า เออ มันยังพูดได้เด้ นิ้วผมลื่นอะ เออ อ้าว เออ โธ่เอ้ย อะไรเนี่ย สตรอเบอรี่เหมือนเดิมอีก นี่ไงอ่ะอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ผมมันลื่นมันเนี่ยฮะ ถามจริงเหอะ ผมต้องทำไง นี่มันไงไก่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไก่ อะเดี๋ยว โอ โอเคได้ ครับดูเหมือนว่าเราจะได้ดาวมาหนึ่งอันนะ อืม นี่ วัดสูงขนาดนั้นเฮ้ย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  โอ้ ดูด้วยดิ หน้านี่เละเลยอะตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย มันแม่นยำมากอะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห perfect ว้าวหน้าแปด เฮ้ยไอตัวเมื่อกี้น่าน่าจะขาดอยู่แล้วแต่ตัวขาดเฮ้ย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  อ้า นี่ผมชอบฉากนี้มากเลยดู ดูมีแถบที่เรา ตีด้วย เอาดิอ้าเออ สวิ่ง เอ้ยโอ้ยไอโซฟาเอ้ยโซมันฟามันอยู่ข้างผมมือแล้วมือผมก็ไปกระแทกอะวะ What the เล่นอีกตาหนึ่ง อีกตาหนึ่งนะ ผมเปลี่ยนสถานที่แล้วนะครั้งเนี้ย นี่เออกระแทกอีกแล้วแต่ว่ายังไงก็กระเด็นไกลเดี๋ยวเด็ก ผมชอบฉากนี้มากเลยกระทะ กระทะอย่างนี้ <laughs> ทุกคนเห็นฉากนั้นป่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้ไอตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย มันทำหน้าเหวออะ แบบนี้
All my hair looks so pretty.
What เฮ้ยเฮ้ย โดนมีสับ หน้าเละไป
Pineapple.
มันกระเด็นแค่นี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ โดนปลัดเลยอ่ะ อ้าว
Tomato!
หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ย อู้ ดูหน้าดิเละเลย
No soup for you.
ซุปเปอร์ยู
Yo, pineapples in the house.
นิ้วนิ้วแดงหมดแล้ว
All my
เอาดิอ้า แอปเปิลซะด้วย เอาดิอ้าว เฮ้ยต้องใช้อีกข้างหนึ่ง นี่เห็นไง เห็นไง อย่างเทพอะครับ เออ หน้าเละเลย
Ready?
นี่ เห็นไง แม่นยะ เออ ผมนึกว่าไม่ได้ดาวแต่ว่ายังไงก็ได้ดาว เอาดิ วัด เฮ้ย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  ตูม
Ready?
Why is this happening?
โอ้
Ready?
นี่ว้า ตูม
Your skills are hitting.
ดูเหมือนว่าเขาบอกว่าจะเอานะ
Oh, my hair looks so pretty.
เออ
Whoa, what?
นี่เอา โอ้
Ready?
นิ้วผมเริ่มแดงกว่าเดิมแล้วเนี่ยว้าย นิ้วผมจะหักเดี๋ยวนะ ใช้อีกข้างหนึ่งนะ
Ready?
อีกข้างหนึ่งได้เปล่า
You guys like my hair?
โอ้ผมไม่ถนัดอ่ะ ว้าย ผมไม่ถนัด อ่ะ
I was wondering when you'd turn up.
ไปไปเออ เอา นิ้วผมแดงหมดแล้วแต่ว่ายังไงผมก็เล่นอยู่ดีแหละ รอบรอบนี้ง่าย มาดิ จะโดนไหมจะโดนไหมจะโดนอ้า ทนไปโท เอา แอปเปิลว่ะรอบเนี้ย เอา banana banana อ้าว มันต้องรอให้มันเข้ามาใกล้หรือเปล่า อือโอเคอันนี้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ผมก็ได้อย่างไกลเลยเฮ้ยเพื่อนเราดิ เออ
Yes, you can't. Hello.
โอ้ ฟันหลุด ไปสองซี่
Ready?
อืมอย่างแม่นยำเฮ้ย สวย อย่างนั้นแหละแล้วก็เออ หน้าไหม้เลย โฮมรัน อืออ้าว ไก่แค่เนี้ย แต่โถหน้าเละ ใช้ตัวช่วยสักหน่อยฮะ ซื้อซื้อซื้อ กินเสร็จมีเลยด้วย นี่ โอ้โหกระเด็นไกลมากอะ ทุกคนกระเด็นไกลมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าโอ้ น่าจะกระเด็นไกลประมาณ เออ กระเด็นไกลน่าจะประมาณ สิบเมตรอะสิบเมตรแน่นอน ว้า
You think I should get a
What the นี่อ้าว โหมันหลบอ่ะโห มันขึ้นลงลื่นลงลื่นลงเนี่ย ไม่ยากหรอกรอบเนี้ย เออหน้าไม่ ไหน โดนทับไปดิ
I can't help it.
ไอเคนเฮลเลย แปลว่าอะไร โอ้ เออโดนมิสับ ยังดีอยู่นะ เออเอา หน้านี่อย่างฮาเลย นี่อ้าว เขาบอกว่าให้เราทำอย่างนี้หรอ ใช่หรอ อ๋อ แบบนี้นี่ โอ้โหแม่นยำมากโอ้ แอปเปิล แอปเปิล วัด โอ้ tomato นี่โอ้โหกระเด็นอย่างสูงเลยสูงประมาณห้าเมตรมั้งเฮ้ยน่าจะสูงสิบเมตรแหละ เออ หน้าเละ นี่ เนี่ย เป็นไงอันนี้ผมถนัดนะ โอ้ ฟันหลอ เอาเด้ สับปะรด สับปะรด วัด หน้าไหม โอเคผมพอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะบาย